สวัสดีครับ ผมพานุพงศ์นะครับเป็นพนักงานแนะนำสินค้าของ HATARI นะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำพัดลมขายดีของ HATARI ให้ลูกค้าได้รับชมกันครับรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ สำหรับ พัดลมชิ้นแรกนะครับที่ผมจะมาแนะนำให้ลูกค้าได้รับชมกันนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับผมเป็นพัดลมไอเย็นนะครับผมรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับตัวนี้จะชื่อว่า HATARI AC Pro นะครับการดีไซน์ปรับปรุงขึ้นนะฮะจากรุ่นก่อนให้มันดู modern มากยิ่งขึ้นนะครับลูกค้าสามารถเข้าไปวางเป็นเครื่องประดับในห้องได้เลยความแรงลมนะครับตัวนี้ปรับระดับได้ 5 ความแรงนะครับจะมีในส่วนของระบบทำความเย็นนะครับปรับส่ายซ้ายขวาได้นะครับเปิดไฟเปลี่ยนสีได้ถึง4สีนะครับผมก็จะมีสีขาวสีฟ้า สีชมพูและสีเขียวนะครับผมและสามารถตั้งเวลาได้นะครับสูงสุด 8 ชั่วโมงนะครับผม 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงนะครับตั้งเวลาเปิดปิดได้นะครับแล้วก็ที่เพิ่มเข้ามานะครับผมก็จะเป็นระบบตัดไฟ ELCB นะครับกันในเรื่องของเวลาไฟฟ้ารั่วนะครับลูกค้าก็จะไม่โดนดูดหน้าปัดนะครับตัวนี้ใบพัดขนาด 10 นิ้วแรงลมก็จะได้เยอะขึ้นนะครับส่วนตัวเจลนะครับผมจะมีแถมไปให้ 2 แผ่นตัวนี้เจลทำความเย็นลูกค้าสามารถแช่เย็นนะครับผมแล้วก็เอามาแช่ที่ตัวพัดลมได้เลยนะครับในส่วนของแผ่นกระจายน้ำตัวนี้นะฮะเราจะมีด้วยกัน3แผ่นนะครับผมด้านหลังด้านซ้ายและด้านขวานะครับด้านหน้าก็จะเคลือบด้วยเชฟลอนกันเชื้อราอีกชั้นหนึ่งนะครับส่วนด้านฐานจะมีล้อให้นะครับสามารถเคลื่อนย้ายไม่ต้องยกไปนะครับสามารถล็อกได้นะครับและในส่วนของแทงน้ำนะครับตัวนี้บรรจุน้ำได้ 12 ลิตรด้านใต้แทงน้ำก็จะมีรูสำหรับปล่อยน้ำได้นะครับและในส่วนของมอเตอร์นะครับตัวนี้ใช้ระบบ ball bearing นะครับเป็นระบบลูกปืนนะครับทำให้การหมุนของพัดลมเนี่ยมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับผมและในส่วนของด้านข้างนะครับผมจะเป็นระบบ temperature display นะครับตัวนี้จะเอาไว้วัดอุณหภูมิโดยรอบพัดลมนะครับและฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาโดยเฉพาะรุ่นนี้เลยนะครับก็คือระบบไล่อากาศไล่ความชื้นนะครับในกรณีที่ครับกดปุ่มปิดพัดลมจะทำงานนับถอยหลังเป็นเวลา 60 วินาทีนะครับเพื่อให้พัดลมเนี่ยไล่ความชื้นออกมาจากตัวเครื่องนะครับและในส่วนของด้านบนนะครับจะเป็นช่องสำหรับเก็บสายไฟนะครับผมและเก็บรีโมทคอนโทรลนะครับเวลาเคลื่อนย้ายนะครับก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นครับและแน่นอนครับผมมาด้วยระบบของ Thermal Fill ระบบตัดไฟนะครับเวลาที่ไฟตกหรือไฟกระชากนะครับผมก็จะทำให้พัดลมเนี่ยไม่เกิดไฟไหม้ขึ้นมานะครับแล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับได้มีการปรับปรุงใหม่ทำให้ขนาดของรูเนี่ยเล็กลงฝุ่นก็จะเข้าไปเกาะที่ตัวด้านในได้ยากยิ่งขึ้นนะครับเวลาแกะล้างแกะอะไรอย่างนี้ก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นครับตัวต่อไปนะครับที่ผมจะแนะนำก็คือตัวนี้เป็นรุ่น HATARI Tower Classic นะครับตัวนี้จะเหมาะมากครับสำหรับลูกค้าที่มีห้องขนาดเล็กหรือตามหอพักตามคอนโดนะครับตัวนี้จะใช้พื้นที่น้อยนะครับในส่วนของมอเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ ball bearing นะครับเป็นระบบลูกปืนทำให้พัดลมหมุนได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับและตัวนี้จะมาพร้อมระบบ thermal field ระบบตัดไฟนะครับกรณีที่ไฟกระชากไฟตกพัดลมก็จะไม่เกิดอาการไหม้นะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มมาในส่วนของรีโมทคอนโทรลในกรณีที่ลูกค้านอนดู นั่งดูอยู่ไม่อยากลุกขึ้นมากดที่ตัวเครื่องก็สามารถกดที่รีโมทคอนโทรลได้เลยนะครับผมส่วนหน้าปัดในการกดจะเป็นระบบดิจิตอลนะครับตัวนี้จะสามารถปรับระดับความแรงได้ 5 ระดับปรับส่ายซ้ายขวาได้ 3 แบบนะครับก็จะมี 60 องศา 120 องศา และ 180 องศานะครับตั้งเวลาเปิดปิดได้สูงสุด 9 ชั่วโมงนะครับมีเรื่องของระบบ Temperature Display นะครับสามารถวัดอุณหภูมิโดยรอบและที่ตัวฐานนะครับจะมีระบบของไฟนะครับสามารถปรับเปลี่ยนสีได้ถึง 4 สีนะครับก็จะเป็นสีขาว สีฟ้า สีชมพู และสีเขียวนะครับตอนนี้ที่ลูกค้านอนปิดไฟอย่างนี้จะได้รู้ว่าพัดลมอยู่ในจุดไหนนะครับครับผมและนอกจากพัดลม 2 รุ่นที่ผมได้แนะนำไปนะครับทางร้านเรายังมีพัดลมอุตสาหกรรมให้ลูกค้าได้เลือกซื้ออีกด้วยนะครับก็จะมีตั้งแต่นะครับตัวตั้งโต๊ะตัวนี้จะเป็นรุ่น IT18M2 นะครับก็มีด้วยกัน 2 สีนะครับสีดำและสีเทานะครับสามารถปรับระดับความแรงได้ 3 ระดับและนอกจากนี้ยังมีรุ่นตัวนี้ครับผมเป็น IS18M1 เช่นกันครับมี 2 สีนะครับตัวนี้พิเศษขึ้นมาหน่อยนะครับผมก็ลูกค้าสามารถที่จะปรับยกระดับความสูงนะครับของคอขึ้นมาได้อีกประมาณ 6 นิ้วนะครับปรับระดับความแรงได้ 3 ระดับเช่นกันนะครับผมและก็จะมีตัวนี้เป็นรุ่น IS22M1 นะครับมีด้วยกัน 2 สีนะครับปรับระดับความแรงได้ 3 ระดับ สามารถปรับความสูงขึ้นมาได้อีกประมาณ 6 นิ้วนะครับผมพัดลมอุตสาหกรรมจะเหมาะมากสำหรับลูกค้าที่เปิดร้านอาหารนะครับหรือไปใช้ในเป็นพื้นที่เปิดโล่งนะครับเพราะว่าด้วยของมอเตอร์เนี่ยเป็นระบบ ball bearing การทำงานก็คือสามารถทำงานหนักได้ และจะมาพร้อมความปลอดภัยด้วยระบบตัดไฟ Thermal Field นะครับในกรณีที่ไฟตกหรือไฟกระชากตัวนี้สายไฟก็จะไม่ไหม้นะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับพัดลมทั้งหมดที่ผมได้แนะนำไป ลูกค้าท่านใดนะครับผมอยากชมสินค้าจริงๆนะครับสามารถเข้ามาชมสินค้าได้ที่สหพัฒน์ทีวีของเราได้เลยครับสหพัฒน์ทีวีของเรานะครับมีทั้งหมด 5 สาขาเปิดทำการทุกวันนะครับผมหรือลูกค้าท่านใดไม่สะดวกเข้ามาชมสินค้าภายในร้าน สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage ของเรานะครับหรือทาง Line Official นะครับผมส่วน EP หน้าทางสหพัฒน์ทีวีจะมีสินค้าอะไรดีๆมาแนะนำฝากลูกค้าช่วยนะฮะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ